สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราชนะยืนยันตัวตนไม่ได้แม้อัปเดตเป๋าตังล่าสุดนะครับทางธนาคารกรุงไทยมีคำตอบให้แล้วนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังและทันสถานการณ์ปัจจุบัน รวมสารพันปัญหาคนได้รับสิทธิ์เราชนะแม้จะอัปเดตแอปเป๋าตังไปแล้วก็ไม่มีผลบางคนใช้ iPhone เจอไม่มีจังหวัดให้เลือกยืนยันตัวตนกรุงไทยตอบแล้วจะต้องทำอย่างไร สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาจัดทำข่าวสารที่เป็นประโยชน์และจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม จากกรณีที่หลายๆคนได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ แต่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทย ก็ชี้แจงว่าต้องรอให้มีการอัปเดตแอปเป๋าตังรอบใหม่ก่อน ซึ่งหลังจากมีการอัปเดตแอปเป๋าตังจะมีแบนเนอร์เราชนะขึ้นมา เพื่อให้เข้าไปยืนยันตัวตนอีกครั้ง โดยการอัปเดตดังกล่าว เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวอร์ชัน สิบจุดสามสอง ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหลายคนที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะ แม้มีการอัปเดตแอปเป๋าตังแล้ว เป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามสอง แล้ว ก็ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ซึ่งแต่ละคนจะพบปัญหาต่างๆนานาดังต่อไปนี้ คนที่ใช้ iPhone สี่ เอส กับ ห้า เอส ไม่มีจังหวัดให้เลือกตอนยืนยันตัวตนเราชนะ อัปเดต แอปเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเป็น สิบจุดสามสอง แล้ว แต่พอยืนยันตัวตนกลับไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบ และบางคนอัปเดตแอปเป๋าตังแล้วเวอร์ชั่นใหม่แล้วแต่แบนเนอร์เราชนะ กลับไม่ขึ้น ซึ่งสำหรับคนที่ขึ้นว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนทางด้านธนาคารกรุงไทยได้ตอบและให้แก้แบบนี้ สำหรับประเด็นที่ผู้ใช้ไม่สามารถยืนยันตัวตน เพราะไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนเอาไว้ หากเป็นผู้รับเงินเยียวยากลุ่มที่สาม ซึ่งลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา หากได้รับสิทธิ์เราชนะแล้ว จะสามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ส่วนสำหรับคนที่เข้าไปยืนยันตัวตนแล้ว แต่ไม่มีจังหวัดที่อยู่อาศัยให้เลือก ทางด้านธนาคารกรุงไทย ตอบและให้แก้แบบนี้ ในกรณีที่เข้าไปยืนยันตัวตนแล้ว ไม่มีจังหวัดที่อยู่อาศัยให้เลือก ทางกรุงไทยแจ้งว่าที่ขึ้นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ามีการปรับปรุงแก้ไขระบบ หากมีการทยอยเปิดระบบแล้ว แอปเป๋าตังก็จะกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ และมีวิธีการแก้ไขกันแล้วนะครับ กับหลายๆคนหลายๆท่านที่เจอปัญหาแบบนี้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม